สวัสดีครับก็อยู่กับร้าน ทูบีแซท อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิว ชุดล้อพร้อมดุมนะครับของลูกค้าที่สั่งเข้ามา เป็นขนาดขอบ ขอบหกนะครับ สิบสามคูณหกจุดห้าขีดหก ตัวนี้ลูกค้าไปใส่เครื่อง การเกษตรนะหรือเครื่องสูบน้ำ ในชุดนี้จะได้ล้อไปสองวงนะครับ เป็นของยี่ห้อแวน เกรดก็จะดีมาหน่อยจะเรียบเรียบ ส่วนอีกเกรดหนึ่งจะเป็นน่าเป็นยี่ห้อไฮหรือเปล่า เอช ไอ จะมีเป็นขนเยอะๆหน่อย เดี๋ยวมาให้ดูครับ <coughs> ตัว H ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ มันก็มีหลายรุ่นกันครับที่ขายกัน ยี่ห้อนี้จะเรียบๆหน่อยครับ เป็นแวนด้า ก็ตัวนี้เป็นดุมหน้าครับ ดุมหน้าใส่ดิสได้ จะกึงเก็บงานสวยๆ อันนี้เป็นดุมหน้า ดุมหลัง ดุมทุก ดุมทุกตัวเราจะมีบูทกลางให้นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกปืนแตกแต่ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้ดุมหลัง จานหลังเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ จานหน้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ มีพวกบูทสี่ตัวสเตอร์ เพลาแล้วก็ลูกปืน น็อตครบชุดครับ แต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนหรือนักสร้างคนไหนอยากได้แบบจานหลังอย่างเงี้ย ที่มาใส่ข้างหน้าคือเอาแบบตรง ก็สั่งเรา ยืดตัวนี้ออกมาได้ครับยืดออกมาให้ใส่กับจานตรง ว่าตอนนี้เราใส่กับจานโค้งอยู่ ที่ทำมาใส่จะกับจานโค้งนี่เพราะว่า บางคนเขาอยากได้เอาไปแต่งเพิ่ม เช่น ใส่สเปเซอร์ ขออภัยด้วยครับถือมือเดียว ใส่ spacer แล้วค่อยใส่จานตรง บางคนเขาอยากได้แต่งสวยๆอย่างนี้ หรือ ใส่จานแต่ง ครับที่ทำมา ให้สั้นเพราะว่าจะได้แต่งได้ spacer ตัวนี้เพิ่มความหนามันก็จะ เท่ากับจานโค้งตัวนี้ ลูกค้าเขาสั่งมาเป็นชุดเลยเดี๋ยวจะประกอบให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ลูกปืนดุมหน้าก่อน ใส่ลูกปืนดุมหน้า ใส่บูทกลางครับ ใส่ลูกปืนหลัง ครับหลังจากใส่ลูกปืนเสร็จแล้วเราก็มาใส่จานหน้ากัน ตรงนี้เป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้า ใส่สลับกันไปเรื่อยๆครับ ขันให้แน่น ทีนี้ก็เอาล้อมาใส่แล้วเราก็คว่ำคว่ำหน้าจานลง ส่วนล้อใส่ทางไหน มีสองทางเราไม่ต้องไปดูสนใจหน้าหน้ายางเพราะมัน ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ดูที่จุกเติมลมครับคว่ำจุกเติมลมลง เพื่อให้ บ่าตรงนี้ให้มันเข้ากับตัวนี้ครับแต่ถ้าเราเอาจุกเติมลมขึ้น ตรงนี้มัน มันจะไม่สนิท เพราะมันจะเป็นกระทะโค้งๆ ใส่ เอาจุกเติมลมลง แล้วก็ขยับหาร่องบ่าครับ ครับล้อหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปมาใส่ล้อหลังครับ ก็เป็นดุมหลังนะครับ นี้ใส่ลูกปืนกับ บูทกลางไว้แล้ว เหมือนเดิมครับ นี้เรากลึงให้สวยๆ เก็บงาน จะเป็นเกลียวนะครับเกลียวเหมือนเกลียวพัดลมสวนทาง หมุนออกเป็นเข้าเข้าเป็นออก ผมวางกล้องหมุนสักแป๊บ เหมือนเดิมครับ พอฝั่งเติมลมลง ครับอย่าลืมใส่แหวนสปริงนะครับเวลาใส่ล้อ งั้นขี่ไปแล้วมันน็อตชอบคลาย แป้นสเตอร์หมุนสวนทางครับ เป็นเหมือนเกลียวพัดลม เกลียวซ้าย ต่อไปก็ใส่สเตอร์นะครับ สเตอร์เอาเล็กเอาใหญ่ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับแต่ถ้าใส่จากทางร้านเราจะใส่ประมาณสี่สิบสองนะครับ ถ้า ถ้าใส่เล็กได้เร็วใส่ใหญ่ได้แรง แต่ถ้าใส่เล็กมันก็จะ เปลืองคลัตช์เราครับแล้วก็จะออกตัวอืดๆ คือรถพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องขับเร็วนะครับต้องใส่ใหญ่ๆไว้ค่อยขับสนุก ถ้าคนตัวใหญ่หน่อยผมก็ใส่สี่สิบห้าให้ ถ้าใครเอาไปทำความเร็วเรือไปแข่งกันนี่ก็สามสิบหกครับแต่ว่า ไม่จำเป็นนะครับ รถพวกนี้เอาไว้ขี่โชว์อยู่แล้ว ต่อไปก็ใส่ จานเบรกครับเป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใส่จานเบรกเสร็จแล้วเราก็ลองเสียบเพลาดูครับ ของเราจะมีบูทแถมไปให้ด้วยนะครับบูทหน้าบูทหลังสี่ตัว ครับเราประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลองเทสหมุนดูยกขึ้นหน่อย ใช้ได้นะครับ จะไม่กลมมากครับ ล้อพวกนี้ตามมาตรฐานจีนครับเพราะมันเป็นล้อโกคาร์ท แต่เรามาแปลงเป็นสองล้อ จะให้นิ่งเลยไม่มีนิ่งสักล้อครับ ลองมาแล้ว ร้อยวงก็ร้อยวงครับบางวงก็จะเด้งขึ้นบางวงก็สายแต่มันก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็ใช้ได้ครับ